สวัสดีครับ พี่น้องชาว 4442 American Style Off Road พบกับรายการน้าตินโชว์รถ วันนี้น้าตินภูมิใจเสนอ The Family Car ครอบครัวสัญจรครับ นำพาเจ้ารีโวเสือขาว ไปทั่วทุกทิศของพี่ชายครอบครัวสัญจร เจ้ารีโวลำนี้ เริ่มต้นเสริมกันชนเหล็กหน้า ด้านหลังใส่กันชนเหล็กท้ายทรงโอบคลาสสิก พร้อมติดตั้งชุดแคริบอยด้านหลัง พร้อมสับสำหรับใช้งาน งานแคมปิ้งและกิจกรรมภายในครอบครัว เป็นที่พักผ่อนอย่างลงตัวของเจ้าสองตัวน้อย เป็นอย่างมาก อีกทั้งพี่ชายยังชอบเก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติ ในการท่องเที่ยวธรรมชาติของครอบครัวสัญจร รถคันนี้จึงได้ถูกจัดสรรไม่ได้เน้นในทางด้านลุย แต่เน้นในด้านการพักผ่อนสไตล์แคมปิ้ง ลงตัวครับ ตัดมาที่ล้อและช่วงล่าง รถคันนี้ยังคงใช้แม็กขอบ 17 จากโรงงานโตโยต้า แน่นอนครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าความแข็งแรงและคงทน เหมาะกับสมรรถภาพทุกเส้นทาง และได้ปรับเปลี่ยนยางใช้เป็นยางมัตเทเรน 265 65 R17 เรียบง่ายแต่สวยงามและทรงคุณค่าครับ ขอขอบพระคุณภาพสวยๆจากพี่ชายครอบครัวสัญจรเป็นอย่างยิ่งครับ และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม รายการน้าตินโชว์รถ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ด้วยความขอบพระคุณจากช่องอัษฎาวุธมณีรัตน์ น้าตินเจริญตา สวัสดีครับ